มีอะไรเลยค่ะ
คุณจุ๋ยยังไม่มีอะไรเลยครับ
ยังไม่มีอะไรเลยนี่คือมาแบบ blank blank ใช่นี่คือ
นี่คือที่แรก ที่มาดูเลยครับ
งานโอ้
ที่แรกที่มา
ค่ะ
พ่อ
แม่และเด็กไปไหนเนี่ย
มาหาสั่งเตียง มาหามาดูเตียงเริ่มมาดูเตียงละ
โอ้ย ตุ๊กตากระต่ายที่จ้าชอบนี่ไงเต็มเลย คุณแม่ก็เริ่มมาดู เตียงให้ลูกเหรอ
ลูก
ระวังสะดุดนะจ๊ะ
เจ้าเฉือ
สวัสดีค่ะ
ของน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยครับ มาเจอมาเธอร์กูสได้ไงอ่ะ
จริง เจอใน
นะ
ในโซเชียลแล้วก็เลยกดเข้ามาดู
เล็งแบบไหนไว้จ๊ะ
คือจริงๆอันเนี้ยค่ะเราสั่งสีเราอะไรได้เลยใช่ปะ
ใช่ค่ะเขาทำเป็นสีได้ ถอดสองได้แล้วก็ถอดผ้ามุ้งได้แล้วก็ทำเป็นเป็นข้อแบบนี้มันถอดได้สองอย่าง
โอ้ คือเวลาเขาโตแล้วเขายืนเกาะได้ถ้าเรา
ใช่เป็นเตียงเด็กโตจะเป็นลักษณะนี้คือมันจะถอดถอดลูกลงได้ฝั่งเดียว
ทำเป็นเตียงเด็กได้ด้วยแล้วก็เป็นโต๊ะอ่านหนังสือได้ด้วย
อันนี้เหรอฮะ
ใช่ ใช่ค่ะถ้าเป็นโต๊ะหนังสือจะเป็น feeling แบบ
อ๋อไว้แบบ
เออเหลี่ยมๆก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
เผื่อโตไปเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นโซฟาก็ได้ด้วย
ใช่เป็นโซฟาก็น่ารัก
โอเคนะ
เอาเหลี่ยมๆไหม
เออ
เอาเหลี่ยมๆก็ได้
ดูแบบได้ใช้งานหลายอย่างดีอะ
ไม่อีกอันนึงก็ใช้งานได้หลายอย่างแต่ว่าอันเนี้ยมันดูเหมือนแบบ
มันจะ practical กว่ามันจะแบบทรงมันจะมินิมอลนิดนึงใช่
อ่าใช่ใช่ใช่
อันไหนอันนี้เหรอ
ใช่ตรงเนี้ย
อันนี้เขาจะแบบตรง corner เขาจะละมุนเขาจะมีความโค้งโค้ง แล้วทำเป็นแบบ
ให้เขาแบบ mood mood ก็น่ารักเออคงๆก็น่ารัก
ใช่ เราเอาฟูกที่นอนด้านบนมาทำเป็นเบาะด้านล่าง แล้วก็ใช้ผ้าในการคลุม
ซึ่งผ้าคลุมเนี่ยเราก็มาสั่งอีกรอบนึงใช่ไหมคะอ๋อ
ได้ใช่
หรือก็ทำเป็นโซฟาก็ได้เป็นเตียงนี้เป็นเตียงนี้
ใช่ใช่
นี่เหรอที่จะเอาอ่ะ
ใช่ก็คือสมมติว่าเขาโตก็สามารถทำเป็นเตียงทำเป็น playroom playhouse ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ สรุปว่า
แม่เลือกแล้ว
เลือกเป็นอันไหนจ๊ะ อันนี้เลยใช่ไหม
รุ่นนี้ค่ะเป็นเป็นแบบโค้งๆหน่อย สีขาวเพื่อที่ว่าเวลาเราเลือกอะไรตรงเนี้ย มันจะได้เลือกได้หลากหลายเลยจะเอาสีอะไรก็ได้
สามารถ ปรับเป็นโซฟาก็ได้
โซฟาก็ได้ เอ่อ
ก็อ่านหนังสือ
playhouse โต๊ะอ่านหนังสือ แล้วก็ปรับได้อีกสามระดับค่ะ
โอ้โห
นี่ผมว่าจะเอาละเอียดขนาดนี้เลยเหรอ
นี่คุณแม่เขาแบบว่า
ฮะ
ไม่ค่อยเห่อเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ย
เฮ้ยแต่มาถามพี่เขาบอกว่าใช่เลยจังหวะเวลาที่เราคลอดมันจะต้องมีไทม์ไลน์ในการทำอ่ะ
นี่ใช้เวลาประมาณกี่ผลิตกี่
คือปกติแล้วค่ะมันประมาณสามอาทิตย์แต่ว่าช่วงนี้คือมันจะ
คุณแม่เขาก็เลือกให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่เจน้อยนะฮะสิ้นปีได้เจอกันแล้วก็
ยังไม่ได้ถามราคาเขาเลยนะ
จะได้นอนเตียงน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับมีเสามุ้งด้วยดูดิ นะครับ
วันนี้เขาขอไป
โอ้
ป๊าป๊าขอมานอนในนี้ด้วยได้ปะ ไหน
เนี่ย
อ๋อมันเป็นเสือเหรอ
ลายเสือไง
อ้าวลูกเกิดปีเสือพอดีเลยนะ
ต้องแล้วแหละ
ต้องจัดสักแปดชุดแล้วแหละ
โอ้โห นิวบอลบอกว่าจะซื้อเยอะหรือที่โต
อุ้ยน่ารักกันเลยนะดูดูดู
นี่คือมือใหม่สุดๆไม่รู้เรื่องอะไรเลย
คุณจุ๋ยมีบ้างยังคะ
นะคะ ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ
คุณจุ๋ยยังไม่มีอะไรเลยครับ
ยังไม่มีอะไรเลยนี่คือมาแบบแบงแบงใช่นี่คือ
นี่คือที่แรกที่มาดูเลยครับ
งานโอ้
ที่แรกที่มา
ค่ะผ้าอ้อมส่วนใหญ่แล้วผ้าอ้อมเขาจะมีการเป็นโหล เพราะว่าเหมือนกับผ้าบ่าเวลาแบบคุณพ่อแบบอุ้มน้องใช่ไหม
อ๋อ
อ่า
คะน้องจะออกน้องจะอะไรอย่างเงี้ยน้ำลายอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่ผ้าบ่า
อะไรอย่างงี้อย่างงี้
อันนั้นเขาจะมีเยอะเพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนทุกวัน
อ่าต้อง ต้องมีลายเสือชุดหนึ่งแล้วแหละเพราะว่า
ต้องขอมีลายเสือชุดหนึ่งจ้ะได้
ลูกเกิดปีเสือนะฮะไม่ น่ารัก อุ้ยในมือนั่นคืออะไรนะคุณแม่
พี่จะน้อย
เจ พี นะ เจ พี
<laughs> พี่จะน้อย
พี เจ หรือให้ชื่อ เจ พี ดี
เฮ้ย ชื่ออะไรแจ๊คคิดก่อนนะแต่อันนี้เป็นแบบชื่อย่อไง
ไปหรือเปล่า
ชื่อย่อ
พี เจ ย่อมาจาก
เจเจย่อมาจากพุทธจุเนีย
พี เจ ย่อมาจากประจวบต่างหาก
หรือเราไปทำอะไรกับตัวเขาคือเขาจะได้ไม่สะดุ้งตื่นขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
คือเป็นเวลโคที่ดีมาก
แต่แต่เวลาเขาเล็กๆเขาจะจะจะหนาวใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเล็กๆเลยถ้าเรายิ่งนอนตอนกลางคืนต้องใส่เป็นแขนยาวเท่านั้นค่ะ
ใช่เพราะว่าห้องเราแอร์เย็นมาก
อุ๊ยเราอาจจะต้องลดแอร์ให้ลูกนะ เนี่ยต้องเป็นขายาวแขนยาวอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยจะเป็นกลางวัน
ใช่เอาถ้าเป็นแบบนี้ก็จะแบบมีแบบเปลี่ยนผ้าอ้อมแบบว่าสะดวกกว่า
มีไหมซื้อไปแบบขำๆก่อน
ใกล้ๆค่อยมาซื้อไหม
ได้ซื้อไปก่อนได้ขี้
ได้ไม่ละ
เหรอ
เกียจมาแวะมาใหม่อ่ะ
ที่จริงให้เนยส่งไปก็ได้นะหมายถึงว่าถ้าคุณเด็กอยากจะไม่เอายังไม่เอา
นิดหนึ่ง
คุณแม่ก็ไม่ค่อยเห่อเท่าไหร่นะครับ ก็
เฮ้ย
ตอนนี้คือซื้อชุดลูกตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะ
ใช่เอาเอาตัว
ดูครับ ทั้งแขนสั้นขายาว แขนสั้นแขนยาว
คุณพ่ออย่าเมาแต่
จองหมดทุกอย่าง นี่ชวนมาเองเลยนะครับ เนี่ย บอกว่าวันนี้จะขอมาแวะ ดูของให้ลูกนิดหนึ่ง สุดยอดแม่มากๆ น่ารักสุดๆไปเลย